Give it to me like.
สวัสดีครับ อยู่กับบูม Jomreviews ครับ วันนี้ EP นี้นะครับก็ยังอยู่กับเรื่องกันสาดกันฝนกันแดดนะครับ มาถึง EP ที่ทำกันสาดที่ระเบียงใหญ่แล้วนะครับ ที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าอันนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญในการตากผ้าเลยฮะเพราะว่าฝนตกหนักเหลือเกินครับ ตากผ้าลำบากมากนี่ครับ วันนี้ก็ถึงการติดตั้งแล้วครับ ก็เป็นการวางโครงสร้างสแตนเลสครับที่หัวเสาระเบียงครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆนะฮะแต่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับตอนนี้ นี่ครับก็มีการยึดจุดต่างๆ แล้วเดี๋ยวเขาต้องออก เชื่อมต่อให้แข็งแรงนะครับ ตามจุดที่เขาวัดไว้เลยฮะมาดูมุมสูงกันบ้างฮะนี่ฮะ ก็จะวางเสาหลักแบบนี้ฮะเป็นสแตนเลส304อย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะโยงมายึดกับตัวบ้านครับนี่ฮะ ตรงขอบเนี่ยฮะเขาวางสแตนเลสยึดกับตัวบ้านไว้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเดี๋ยวต้องวางโครงสร้างเป็นคล้ายๆตาข่าย แต่ว่าเป็นรูปแบบของสแตนเลสนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงรองรับกับหลังคาที่เป็นผมเลือกเป็นแบบใสนะครับ เอาไว้ตากผ้าโดยเฉพาะนี่นะครับ ก็จะวางเป็นเสา คาดมาอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแนวขวางมาอีกนะครับ เพื่อความแข็งแรงตอนนี้ช่างเขาก็จะ ออกจุดที่ ต้องเชื่อมให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ส่วนราคาครับเพื่อนๆคงอยากทราบระเบียงตรงนี้นะครับ ความกว้างประมาณนี้นะครับ จะอยู่ที่ 64,000 บาทครับเพื่อนๆ เป็นหลังคาแบบใสครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็เหมือนเดิมครับ ดูที่ EP เก่าได้ครับ มีเบอร์ของร้านสอสมหมายครับ แถวตรง บางสีทองนี่เองนะครับนนทบุรีครับนี่ฮะเมื่อวางสแตนเลส เป็นแนวขวางต่างๆ เรียบร้อยแล้วเพื่อให้เกิดความแข็งแรงก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับผมวางตัวท่อนสแตนเลสด้านบนเนี่ยที่วัดไว้ก็คือเหนือ ตัวหลังคาเล็กนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามและดูไม่อึดอัดครับ เพราะถ้าเราวางสแตนเลส เป็นโครงสร้างหลักแล้วไปอยู่ใต้หลังคาเล็กอย่างที่ในภาพนะฮะมันจะเฉียด เฉียดหัวเราเลยฮะเวลาเราเดินออกมามันจะดูไม่สวยงามและดูอึดอัดด้วยนะฮะ นี่ก็วางแบบนี้เลยฮะเมื่อโครงสร้างเสร็จนี่ฮะมีแต่งลวดลายครับเป็นสแตนเลส นี่นะครับ ที่ช่างสมหมายเขาออกแบบไว้นะครับนี่ฮะ เมื่อโครงสร้างแข็งแรงแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของการลงหลังคาแล้วครับนี่ฮะ หลังคาใหม่กริบครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยฮะนี่ฮะเขาก็จะมาตัดตาม ที่วัดไว้เลยฮะตั้งแต่ตอนแรกนะครับ วันนี้จะเป็นการติดตั้ง ที่ระเบียงฮะแล้วก็ตรง ระเบียงเล็ก เป็นห้องรีดผ้านะฮะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู นะครับ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกครับ 64,000 บาทครับ นี่นะฮะเป็นราคารวมการติดตั้งรวมรับประกัน1ปี หลังคาเรียบร้อยค่าแรงค่าอะไรต่างๆทุกอย่างนะฮะ 64,000 บาทนะครับอันนี้ ก็นำหลังคาขึ้นมาเรียบร้อยครับเตรียมติดตั้งแล้วก็ใช้อลูมิเนียม เป็นตัวขอบบางจุดนะฮะที่เขาเตรียมขึ้นมานะฮะแล้วก็ จะทำการติดตั้งหลังคาแล้วครับ นี่เลยครับพอติดตั้งเสร็จนี่เพื่อนๆเห็นลมที่บ้านผมไหมฮะนี่ฮะ ลมมันแรงมากเลยครับ ค่อนข้างแรงแล้วฝนตกทีก็สาดทั่วเลยฮะแต่ทีนี้ผมก็มีโครงการที่จะทำปิดด้านข้างนะฮะแต่คงขอรอดูหลังจากที่ติดอันนี้ก่อนนะฮะเพราะเราสามารถปิดเป็นห้องต่อได้ครับทางสสมหมายเขาก็พร้อมทำอยู่แล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเมื่อเสร็จแล้วหลังคาก็ใสกิ๊บแบบนี้เลยฮะตากผ้าสบายครับ นี่ครับมองจากด้านหน้าบ้านมานะฮะ จะเป็นแบบนี้เลยครับ วางเสาหลัก2จุดแล้วก็เป็นแนว ตารางนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักของตัวหลังคาครับเพื่อนๆนี่ฟ้ามืดมาแล้วฮะเดี๋ยวได้ทดสอบกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงมีรั่วไหมมีอะไรต่างๆแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะ มีรับประกันครับ ติดตั้งเสร็จก็มีรับประกัน1ปีอยู่แล้วครับ นี่ก็ซีลอะไรเรียบร้อยทุกอย่างครับ ตามจุดติดตั้งตามจุดที่ เชื่อมต่อที่คาดว่าน่าจะมี รูมีอะไรต่างๆได้น้ำไหลผ่านนะฮะนี่ครับเป็นจุดยึดน็อตครับ ที่กับโครงสร้างบ้านนะฮะ ตัวระเบียงใหญ่นี่ก็เรียกว่าเสร็จเรียบร้อยครับอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูมุมสูงกันบ้างครับนี่ฮะ มุมสูงก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ มันก็จะดูใสๆเวลาแดดส่องลงมามันก็จะสามารถตากผ้าได้สบายครับ เห็นฟ้าฝนท้องฟ้าอย่างชัดเจนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็นี่ฮะ ตัว กันสาดเล็กครับนี่ฮะเวลาฝนตกก็สาดเข้าห้องรีดผ้าประจำครับ นี่ฮะจนต้องติดกันสาดและด้านหน้าผมติดเป็นใสหมดเลยนะฮะนี่แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอสมหมายเขาได้นะครับ ตามเบอร์ที่คลิป 2 คลิปก่อนหน้า EP ที่นำเสนอไปแล้วนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาติด กันสาด2ตัว กันสาดเล็กนี่ผมบอกราคาก่อนนะฮะ 10,000 บาทครับ เป็นโครงสร้างสแตนเลส304 เหมือนกันแล้วก็หลังคาใสครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะมองจากมุมนี้นะฮะ เขาจะมีสแตนเลสยึดโครงสร้างเพื่อให้แข็งแรงอีกทีนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP ต่อๆไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ EP หน้าครับกินช็อปเที่ยวที่ไหนรีวิวอะไรฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ยังไงลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ